โอเคผมแล้วก็ขอกล่าวสวัสดีกับทุกคนก็กลับมาพบกับเหมือนเดิมกับ DVG Channel กันเช่ก็เกม Roblox มันมีชื่อว่า Villager Life เช่นเคยนะครับผม โอเคฮะ วันนี้อยู่กันใน part ที่ 5 นะฮะ น่าจะเป็น part สุดท้ายเลยก็ว่าได้นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะฮะว่าเราจะต้องมาทำอะไรบ้างนะฮะในหมู่บ้านนี้นะฮะ คุณผู้ชมฮะ โอเคฮะ ก่อนที่ผมจะไปเล่นนะผมขออนุญาตนะผมทำการ กดไลค์กดแชร์ก่อนนะให้คุณผู้ชมทำการกดไลค์ก่อนเลยนะฮะ อ่ะกดไลค์เลยฮะ ให้เวลาฮะ1วิ กดยังฮะ กดแล้วใช่ไหมฮะ ไปเลยผมไปเลยนะฮะ อาจจะ เฮ้ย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 บ้านฉันนะบ้านฉันนะอย่านะอย่าเข้ามานะอย่าเข้ามานะ เหมือนเดิมครับคุณผู้ชมฮะ เดี๋ยวเราจะไปตกปลาก่อนนะฮะ ทุกคนเราไปตกปลานะ ไปครับตกปลากันคุณผู้ชม เราจะไปตกปลากัน ไปจอตรงนี้ตกปลาโอ้ ปลา ก็ไม่ โอเค อ่ะตกปลาหันไปอีอย่าโดนอีกแล้วนี่ขนาดหันหลังให้เรือนะเนี่ย นี่ขนาดฉันหันหลังให้เรือนะเนี่ยอ่ะตรงนี้ แล้วกัน ตรงนี้เราว่าน้ำปลาน่าจะเยอะเมื่อกี้เหมือนกินเบ็ดมาเมื่อกี้เหมือนกินเบ็ด อ่ะ ไปเลย จุ่มฮะ โดนไหมน่ะ โดนไหมน่ะ ไม่โดนหรอ เออเอาต่ำๆโอเคตรงนี้ก็ได้ ได้ไหมน่ะ ได้ไหมน่ะ <laughs> เฮ้ยได้แล้วได้แล้วเย้ได้แล้วครับผู้ชมฮะ ได้ปลามากินแล้วครับไป กลับบ้านกันฮะได้ปลาแล้วเว้ย ได้ปลาแล้วเว้ย ได้แล้วเฮ้ยชับ
เพื่อขยายงานและเพิ่มมิติในการนำเสนอข่าวสู่ท่านผู้ชม ผู้สมัครมีวุฒิการศึกษาปริญญาตรีขึ้นไปในทุกสาขา อายุ 22-30 ปี ผู้ผ่านการอบรมมีสิทธิ์ได้รับการบรรจุเป็นผู้ประกาศข่าวหรือดำเนินรายการทางสื่อต่างๆของ
โอเค อ่ะ
Top News โดยเข้าอบรมและทำงานที่สำนักงานใหญ่สถานีข่าว
เอา เนี้ยไป เผาปลากันนะผู้ชมมาเราทำปลาเผากัน
บางนากิโลเมตรที่ 14 สนใจส่งประวัติแนะนำตัว
เอ๊ะจะเข้ามาเหรออย่าอย่าเข้ามานะบ้านฉันนะบ้านฉันนะที่ฉันเติบโตมาในบ้านนี้นะบอกให้ ได้แล้วครับ ได้ปลาแล้ว กินกันนะผู้ชมฮะ โอเคผู้ชมฮะ ก็อร่อยดีนะฮะ โอเคผู้ชมฮะ เราจะไปเหมือนเดิมนะครับ <laughs> ไปล่าหาไอล่าไปล่านะครับผม เหมืองนะฮะ เหมืองแร่นะครับคุณผู้ชมฮะ ไปกัน เดี๋ยวเราจะไปหาเหมืองแร่อีกเหมืองหนึ่งดูนะฮะคุณผู้ชมฮะ โอ้ ตก เอ๊ะ ถ้ำนี้เหมือนเราเคยมาป่ะ น่าจะใช่ละ มี โอ้ย เอาไข่มาอีกละ เอาไข่มาอีกละ <laughs> นะ เอาไข่มาอีกละ นี่ ตรงนี้ เอ๊ะ นี่ไง นี้ทางไปตรงไหนอะ เอ๊ะ ตรงไหนวะ อ๋อ อ๋อ อันนี้คือทางลง ทางลง ลืม อันนี้ถ้าจำผิดตอนเราลงมาตรงนี้ก็จะเป็น อ๋อ ไอ้ตรง อ๋อ ไอ้ตรงจำแล้วนะฮะ ไอ้ตรง ห้องโถง มีไอเดียเจ๋งๆแล้วครับ <laughs> มีไอเดียเจ๋งๆแล้วครับ นี่แน่ ตัดดี นี่แน่ ตามป่ะวะ มันตามป่ะวะ ตามไหม มันตามไหม ตามเปล่า มันไม่ตามเหรอ ไม่ตามเหรอ เฮ้ย ไม่ตาม ผู้ชม ผู้ชม ไม่ตามว่ะ เฮ้ย ไม่ตามว่ะ คุณผู้ชม ไปไหนแล้ววะ ไปไหนแล้ววะ ไม่ตามว่ะ คุณผู้ชม ลองใหม่ดูนะ ผมจะลองใหม่ดูแล้วกัน จะลองใหม่ ลองใหม่ดู อ่ะ ลองดู นี่แน่ ตามมาเลย ตามมาเจ้ ตามมา ฮ่าฮ่า ตามเปล่า มันตาม เฮ้ย ไม่ตามว่ะ ติด ฮ่าฮ่า ตัวสูงเกินอ่ะ อุ้ย ตามว่ะ คุณผู้ชม มันตาม มันตาม มันตามว่ะ เฮ้ย มอง ยืนมอง ยืนมอง เอ้ย เอ้ย ขโมย ขโมย มันโมย มันโมย โมยของ มันโมยของ มันขโมยของอะ โมยของอะ ผมจะเรียกว่าโมย ผมเรียกว่าโมยของกว่าเนาะ มันจะได้แบบ ประมาณนั้นแหละ หลายคนอาจจะสงสัย น้อง น้อง น้องบาง น้อง คน ทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมผมไม่พูดคำว่าขโมย ผมไม่พูดว่าขโมย ผมว่าโมยของอย่างเดียว มันโมยของว่ะคุณผู้ชมฮะ ผมบอกเลย มันโมยหญ้าไป มันเอาหญ้าไป หญ้านี่คือ ที่ว่าเราไปนอนเล่นบนพื้นหญ้า <laughs> ประจำ ไม่ใช่หญ้าที่แบบ ปูหญ้า <laughs> ไม่ใช่อย่างนั้นนะ คนละหญ้าเด้อ คุณผู้ชม บอกเลยว่าคนละหญ้าเด้อ เฮ้ย ตรงนั้น เฮ้ย ตรงนั้นไม่เคยเห็นเลยอะ ถ้ำ นะถ้ำอะไรไม่รู้นะ อันนี้มาดูอ่ะวิ่งมาเลยฮะ วิ่งบนพื้นหญ้านะฮะ พื้นหญ้านี่คือแบบหญ้าที่ว่าเป็นพื้นหญ้าแบบเนี้ยที่เรานอนเล่นประจำหรือว่าที่เราไว้วิ่งเล่นกับเพื่อนหรือเล่นสนามบอลกับพวกเพื่อนๆนั่นแหละ คนละหญ้าเด้อไม่ใช่หญ้าที่แปลว่า grandma grandma ไม่ใช่อย่างนั้นนะไม่ใช่หญ้าที่แปลว่า grandma นะฮะ <laughs> คนละหญ้าเด้อ ถ้าหญ้านั้นคือแบบยอยักษ์สระอาไม้เอกนะฮะหญ้านะ <laughs> อันนี้หญ้าที่เป็นหอหีบยอหญิงสระอาไม้โทนะฮะ หญ้าที่หรือที่เรียกว่า grass หรือ grass ไม่รู้อันนี้ผมไม่รู้ จะเรียกว่า grass นะฮะที่แปลว่า grass หรือพื้นหญ้าพื้นหญ้า จะเข้าบ้านมันจะเข้าบ้านเหรอจะเข้าบ้านเหรอ กลับบ้านไปอย่างปลอดภัย <laughs> นะฮะ กลับบ้านมาอย่างปลอดภัยนะครับคุณผู้ชมฮะตอนนี้เรากลับเข้าหมู่บ้านนะหลายคนจะถามว่าทำไมพี่ DVG ไม่เล่นแบบโหมดเอาชีวิตรอดล่ะ แต่ว่าดีผมชอบเล่นโหมดอย่างเงี้ยเนาะเล่นโหมดนี้ดีกว่า <laughs> เพราะว่ากลัวเล่นแล้วตาย <laughs> ไม่เป็นไรคงไม่เป็นไรนะครับก็ ต้องขออภัยด้วยจริงๆเนาะพอดีผมไม่ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับคุณผู้ชมฮะ อันนี้เนาะก็ประมาณนี้นะผมว่าผมก็ไม่รู้ว่าประมาณไหนเนาะ ก็ถือว่า ก็จะออกไปประจนภัยเหมือนเดิมนะอันนี้ก็เป็น part ที่5 part สุดท้ายนะฮะ part ต่อไปก็อาจจะเป็น map แนวผจญภัยนะฮะ อาจจะเป็นผมไม่รู้ว่าโอเคก็ผมว่าอาจจะให้ติดตามตอนต่อไปนะครับว่าผมจะพาคุณผู้ชมไปผจญภัยที่ไหนอีกนะฮะพาไปทัวร์ที่ไหนอีกนะฮะ เรียกได้ว่าจะไปผจญภัยที่ไหนก็รอดูนะฮะ อาจจะพาไปผจญภัยในคฤหาสน์ผีสิงหรือบ้านร้างอะไรแบบผีอะไรอย่างเงี้ย ก็เจอผีหรือไม่เจอผีก็แล้วแต่เสียงผมจะร้องนะฮะว่าผมจะร้องแบบไหนเนาะ ถ้าร้องเสียงหลงคือใช่นะฮะ <laughs> ประมาณนั้นแหละเนาะ ก็ แมปก็น่าจะมีประมาณนี้นะฮะก็ ผมก็คงไม่รู้ว่าผมจะเล่นอะไรต่อเนาะอันนี้ก็เป็น Villager Life นะแต่ดีไม่ดีอาจจะเป็น Player Life ไปด้วยนะเป็นชีวิต ประจำวันของผู้เล่นนะฮะว่าเขาทำอะไรกันบ้างในเกมนี้เนาะก็โอเค ผมอาจจะอธิบายประมาณนี้อะเนาะ ก็โอเคคุณผู้ชมฮะผมว่าแมปมันก็น่าจะมีประมาณนี้เนาะก็โอเคฮะก็โอเคใครชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมก็อย่าลืมผมที่จะกระทืบไลค์ผมก็โอเคอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะโอเคฮะ อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะ